สวัสดีครับผม โอ้ แดดพี่น้อง 4-5 โมงพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ คลิปนี้พาพี่น้องชมเฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ย ฤดูกาลเฮ็ดสวนมาแล้วพี่น้อง ฝนเบิดละ ฝนคือสิเบิดอยู่ดอกพี่น้อง แดด เพราะว่าฝนห่างๆ แล้วช่วงนี้ เดือนตุลาแล้วนะพี่น้อง ที่ 9 ตุลาก็สิมีลมหนาวนะพี่น้อง เย็นๆ เนี่ย คู่มื้อนี่บ่เย็นปานใดพี่น้อง แดดเอาพี่น้อง เอาฝนนะเราพี่น้อง พายุแมกโมพี่น้อง พายุแมกโมกำลังสิเข้ามาพี่น้อง เอิ้นยากหลาย เป็นพายุมักโมก็แล้วกันนะพี่น้อง พายุมักโมกำลังสิเข้ามาพี่น้อง นี่คือบรรยากาศเฮาเฮ็ดแปลงพี่น้อง เห็นบ่ ด้านหลังนะ เฮ็ดแปลงผักกาดไว้ก่อนพี่น้อง มันขุดไว้ ขุดไว้ เสียหญ้าไว้พี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็นบักถั่วพี่น้อง บักถั่วเฮาปลูกตั้งแต่อันสิงหา 8 สิงหาพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ 4 ตุลาแล้วพี่น้อง เดือนกว่าๆ แล้ว อีก 4 มื้อก็ 2 เดือนแล้วพี่น้อง จะหาสิได้เก็บเดือนกว่าพี่น้อง เดือนกว่าได้เก็บพี่น้อง ปลอดสารพี่น้อง บ่มีเบอร์พันธุ์นี่พี่น้อง บ่มีเบอร์ บ่มีเบอร์เลย บ่มีเบอร์ มีแต่หมากพี่น้อง หมากเฮาเก็บหลายสุดแล้ว มันก็น้อยลง น้อยลง น้อยลง น้อยลงพี่น้อง ขาดแนวบำรุง ฝั่งนี้จะเป็นสระเฮาพี่น้อง สระบ่อปลาเฮาพี่น้อง ก็แปลงผักพี่น้อง สระ ตรงข้างนี่จะเป็นพวกกล้วยพี่น้องเอ้ย พวกกล้วยแล้วมีเฟืองไว้นำพี่น้อง เฟืองไว้กินเห็ดเฟืองนะ มีส่ำนี้แหละพี่น้อง แต่มีมะพร้าวหอมสองต้นพี่น้อง สองต้น ต้นหนึ่งกำลังเป็นช่อพี่น้อง กำลังเป็นช่อ ก็สิได้มะพร้าว 3 ปีได้กินเนี่ยเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ 2 ปีกว่า สิเข้า 3 ปีแล้ว เกิดช่อเห็นละ ก็ช่วงนี้ก็ดูแลแบบธรรมชาติไปพี่น้อง ตามมีตามเกิดไป คลิปนี้จะพาพี่น้องชมแปลงพี่น้อง มาเบิ่งแปลงนำกันพี่น้อง แปลงผักกาดเฮาพี่น้อง เขาก็ตั้งท้องตั้งหยัง ตัวใดออกฮวงก็มีพี่น้อง ข้าวเจ้าเฮานี่พี่น้อง ข้าวเจ้า ตั้งท้องละ อีกเบิดเดือนก็เห็นฮวงข้าวบ่ได้พี่น้อง เบิดเดือนก็เห็นฮวงข้าวเต็มมานะพี่น้อง ตั้งท้องนะพี่น้อง แปลงผักกาดเฮากำลังเก็บหญ้าใส่คุพี่น้องเอ้ย เก็บหญ้าใส่คุไว้ พี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บหญ้าผักกาดกันพี่น้อง หญ้ามีแต่หญ้าอยู่คูนะพี่น้อง หญ้าหลาย เอาหญ้าก่อน คู่ปีเขาจะเฮ็ดจังซี่แหละพี่น้อง ตุลาเขาจะเฮ็ดจังซี่แหละ เมื่อจะได้อันเกี่ยวข้าวเขาก็ได้กินผักแล้วพี่น้อง ปลูกผักท่าละ ถ้าเก็บเกี่ยวพี่น้อง ช่วงนี้กำลังแปลง ดินยังซุ่มอยู่พี่น้อง ดินยังซุ่มอยู่ หญ้าหลาย หญ้าหลาย เอา แตกเลยพี่น้อง <laughs> ขอยัดตดพี่น้อง ผมแน่บ่ได้เด้อพี่น้อง <laughs> สักมาสัก เรียกว่าทันพี่น้อง หลาย กว่าสิได้เป็นแปลงผักมันบ่ได้ง่ายๆ นะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เมื่อยกันเว้ย นี่แหละพี่น้อง พาไปเบิ่งมะพร้าว 2 ปีกว่า เป็นช่อแล้วพี่น้อง สามช่อ ทางหลังฝั่งนะ ช่อหนึ่ง เดี๋ยวมันก็เห็นหน่วยออกมาพี่น้อง ปกคลุมด้วยหญ้าเฮา ถั่วเฮา ไว้เก็บพี่น้องเลย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้เฮ็ดเวียกก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาเบิ่ง